คนที่ซื้อประกันสุขภาพแล้วไม่เคยได้เคลมนะคะ เรารู้สึกเสียดายเงินค่าประกันสุขภาพ พี่เอ๋อยากเล่าเคสของพี่เสกแฟนพี่เอ๋ให้ฟังนะคะ พี่เสกก็ไม่เคยป่วยค่ะ เราซื้อประกันสุขภาพกันมานานค่ะ แต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ก็ได้มีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ การรักษาครั้งนี้ก็ยาวนานค่ะ ค่ารักษาก็หลายแสนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเบี้ยประกันที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ ทางกับการเจ็บป่วยครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ มันคืนเบี้ยทั้งหมดที่ชำระมาค่ะ ซึ่งก็ไม่ต่างกับการที่เราเก็บเงินไว้ดูแลตัวเอง แต่เราคาดหมายไม่ได้ว่าเราจะเจ็บป่วยรุนแรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายจะมากขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นกรณีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของพี่เอนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวพี่เอตัวพี่เสกนะคะ ก็มีสวัสดิการของบริษัทนะคะ แต่เราก็ซื้อเพิ่มค่ะ เพราะเรามองว่าวันนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราไม่ไม่อยากที่จะไปรับความเสี่ยงขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเราก็รู้ว่าปัจจุบันนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ และเราทั้งสองนะคะ แล้วก็ครอบครัวก็ไม่อยากที่จะไปเบียดเบียนสวัสดิการของรัฐนะคะ ซึ่งในในส่วน สามสิบ บาทถามว่ารักษาดูแลได้ไหมก็ได้ค่ะ เพียงแค่ว่าความคิดของพี่เอ๋คือถ้าถ้าเจ็บป่วยอ่ะเราอยากได้รับการดูแลดีๆ การรักษาดีๆ บริการดีๆ มันถึงจะหายป่วยเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่ารักษานะคะ ถ้าเรามีประกันนะคะ ดังนั้นแล้วสำหรับคนที่ กังวลนะคะ หรือเสียดายค่าการประกันดูเคสของพี่เอ๋ได้นะคะ ตัวพี่เอ๋เองนะคะ แล้วก็พี่เสกก็เป็นคนดูแลสุขภาพนะคะ พี่เสกไม่ดูดบุหรี่ไม่ดื่มนะคะ แล้วก็ไม่เที่ยวนะคะ ส่วนตัวพี่เอ๋ก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพราะไม่อยากป่วยไม่อยากไปใช้ประกันค่ะ เพียงแค่ว่าถ้าเกิดเราป้องกันทุกอย่างแล้วนะคะ ดูแลตัวเองทุกอย่างแล้วเราดันเจ็บป่วยขึ้นมา เราก็ต้องการได้รับการดูแลดีๆนะคะ อย่าเสียดายค่าเบี้ยประกันเพียงน้อยนิดที่เรารู้ว่าว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ แต่ค่ารักษาพยาบาลเราไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงนะคะ เกิดเจ็บป่วยรุนแรงจริงๆ มีประกันไว้ดีที่สุดค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ